สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะถ้า
บ้านสร้างใหม่นะคะ สวยๆค่ะ บรรยากาศเงียบสงบมีความเป็นส่วนตัวนะคะ มาพร้อมบ้านสวยๆค่ะทุกท่านสไตล์มินิมอลเลยนะคะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ จัดสนามหญ้าหน้าบ้านไว้อย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะ พร้อมรั้วเรียบร้อยด้วยนะคะ บ้านสร้างใหม่อยู่บนที่ดินขนาด 60 ตารางวา มีโรงรถ 25 ตารางเมตร ตัวบ้าน 118 ตารางเมตรค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีห้องครัวพร้อมใช้งาน หน้าต่างใช้ไม้จริงนะคะ อยู่ในชุมชนพรสวรรค์ 5/4 ถนนนิตโย ห่างจากแยกสันพล 5 กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้ปราสาทพ่อศรีสุนโธ มีเพื่อนบ้านอยู่ในแหล่งของชุมชนด้วยนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ มาพร้อมของแถมมากมายเลยนะคะทุกท่าน แถมเครื่องทำน้ำอุ่น ปั๊มน้ำ ถังเก็บน้ำ เตาแก๊ส เครื่องดูดควัน สนามหญ้า มิเตอร์ไฟ มิเตอร์น้ำ และยังมีบริการยื่นสินเชื่อให้ด้วยนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอนค่ะ พร้อมอยู่ได้เลยในราคา 2,290,000 บาท เจ้าของขายเองโดยตรงค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่นะคะ สามารถคุยกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ